พูดให้ผมฟังหน่อยผมไม่ได้ยินจากปากป้าเลย
โอ้โห
เป็นไงครับ
สนุกมากโอ้ย
ความ
สั่นอยู่แบบนี้
นี่ดู
<laughs> สั่นจนแบบ เมื่อยหมดเลยหัวเข่านะ
เออผมดูตอนเดินลิฟต์
ตอนขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็สุดยอดเล้ย
โอ เครื่องบิน
แล้วก็ตอนลงบันไดเลื่อนนี่ก็อู้
เล่าให้ผม เอาเรื่องเครื่องบินก่อนขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
โอ้
เป็นยังไง
เขาบอกว่าตอนขึ้นนะแบบว่ากลัวหูมันอื้อนอนก็เตรียมลูกอมไปเลยนะ
อืม
<laughs> พอตอนมันขึ้นอู้ หนูแบบถ้าไม่ให้หนูร้องแบบหนูแบบกลัวหนูอะไรอย่างงี้นะแบบหนูต้องออกระบายไง
เออ อืม อืม
อย่าลองบอกมึงสุออกโอ้ยให้หนูออกนะแบบหนูแบบยังไงล่ะหนูแบบตื่นเต้นอ่ะ
เออ นั่งคู่กันกับยายจำลองไหมเออ
3คนเลยค่ะน้องจุโมงจะนั่งขอบประตูอย่าลองนั่งกลางหนูนั่งข้างใน
โอ้
หนูบอกว่าหนูอยากไปนั่งติดขอบประตูเนาะวิวมันสวยเนาะเวลาเรามองลงมาค่ะนะ
อืม เออ ใช่ครับ อ่าครับ
โอ้ขามาหนูขอนั่งริมเลย
เออได้นั่งริมใช่ไหม
ได้เห็นก้อนเมฆโอ้ยหนูบรับตาเลยหนูสิเบิงสมกับหนูอยากขึ้นนะ
ได้เห็นวิวสวย เออครับ ครับ ครับอันนี้แหละคือ
โอ้สุดยอด
เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้รับตรงนี้เนาะไม่คิดไม่ฝัน
บ่คิด บ่ฝันว่าเฮาสิได้ขึ้นเครื่องหนะหนูก็ว่า
ครับ
สักมือนึงหนูสิหาเงินหนูอยาก
อืมอืม
ขึ้นขานึงก็ได้บ่ต้องไปกามหน้าแบบ
ครับ ครับ
ขาได้ขาหนึ่งก็ได้ค่ะนะโอ้ยบาดนี้เราโอ
ตอนนี้ความฝันเราเป็นจริงแล้ว
้ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับป้าแล้วตอนเดินแบบแล้วครับผมลุ้นอยู่ตอนเดินลงบันไดเลื่อนน่ะ
โอ้ หนูเข้าหนูขยอก
<laughs>
วันนี้หนูก็ยังว่าคุณอุพาหนูไปย่างมองได้หนูก็ยังว่าจะพาไปลงบันไดเลื่อนตายค่ะหนูว่าสิล่ะ
ครับ อืม ครับ เออ แต่ป้าใส่ชุดสวยจริงๆนะครับวันนั้นผมไม่ได้ชมนั่นนะ
มันขึ้นเนาะ
ผมชมด้วยจากใจจริงเลยว่า ใส่ชุดผ้าคามน่ะสวยมากครับ ครับ
ค่ะ
เหมือนกับอะไรนะ นักข่าวช่องสามอะกาละแมครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ <laughs> ผมลุ้นอยู่ครับขอบคุณคุณป้ามากครับที่เล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับป้าถอนน่ารักเสมอนะครับ
โอ้สนุกมากเลย
ครับตอนนี้อยู่หน้าโดมเจ้าแม่โสระพีนะครับ